เราแล้วก็ support เราค่ะ ก็เดี๋ยวให้พี่ฟ้าพูดบ้าง ก็โทษค่ะ ก็ดีใจนะคะที่ทาง KAZZ Award ให้รางวัลนี้เราอีกหนึ่งรางวัลนะคะ ถือว่าเป็นความสำเร็จบ้าน ขอไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวหรือว่าบ้านคู่นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยที่รักแล้วก็ support อิงล็อตเป็นอย่างดีมาก ๆ ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็วันนี้หวังว่าพวกเราจะได้เห็นแฮชแท็กแบบว่าขึ้นที่หนึ่งตลอดตลอดไปนะคะ แล้วก็ขอให้อ่าสุดท้ายนี้ก็อยากจะขออวยพรให้ทาง KAZZ Award เนื่องจากว่าครบรอบ สิบหก ปีนะคะ ขอให้เป็นสื่อที่แบบมีคุณภาพแล้วก็ปัง ๆ แบบนี้ตลอดไปนะคะ รักอิงล็อตน้อยๆ แต่ว่ารักนานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ Most Trending on Social Media ค่ะ
โอ้
แทบจะทุกวันจริงๆ
นะครับผมฮะ
ค่ะ อิงล็อตนะคะ แทบจะทุกวันจริง
จริงๆนึกว่าเจ้าของ Twitter นะ
ๆ เออ ใช่
อ้าวทุกวันเป็นเทรนด์นะครับผมอ่ะ
ค่ะ
ขอรูปคู่ด้วยได้ไหม complete แล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ
ดูไลฟ์สด
โอ้มากันเป็นคู่เลยครับ โอ้โหเป็นที่นิยมจริงๆ
ใช่ครับ
นะฮะ